อุ้ยบ่รับโทรศัพท์ว่ะอืมจะมาใจให้เถอะละเฮ้ย
เอา ไม่หยังแล้ว
โอ้ยใจให้ไรเดี๋ยวเนี่ย จะเป็นยังไงบุ
ไม่หยังนอบาน เอามันเป็นจังไดคือส่งหน้าดำคำเครียดแท้บัดนี้
โอ้ยถ้ารถเกี่ยวแล้วเขาข่อยจุ่มน้ำเปียดเปียดอยู่ผู้นั้นกับงานมาละให้เว้ยใจให้แล้วเนี่ย
อย่าไปขึ้นยากเอาเบิ้งข่อยสิพาไป
เอาสั้นบ่
เออ
มาใส่มาใส่
จอดแม่ไว้นี่ละ เอานี่ อิเซกิ HC แปดสิบ P พัด
เสื่องไหนละบาดเนี่ย
บอยยัง สดได้ ดาวได้ผ่อนทอกสอกันได้คือกัน สินค้ามีรับประกัน หนึ่ง ปี แถมฟรีอะไหล่มูลค่ามากกว่า สามหมื่น บาท
แจ๋ว
สนใจติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สาม ห้า เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด